ถ้ามาเที่ยวเมืองพัทยาชลบุรี แล้วไม่ได้มาทานอาหารที่ร้านนี้ ถือว่าผิดครับ เพราะนี่คือที่สุดของความอร่อย จากรสมือแม่ครัวชื่อดังแห่งเมืองพัทยา กับร้านซ้อต่ายซีฟู้ดพัทยา ที่ไม่ว่าลูกค้าจะต้องรอนานแค่ไหน ก็ไม่มีใครยอมถอดใจหนีกันเลยครับ Eat Trip Go วันนี้เราพาทุกคนมาที่ร้านซ้อต่ายซีฟู้ดเมืองพัทยาครับ สถานที่เราปักพิกัดไว้ให้ด้านล่างแล้ว โดยเมื่อเดินทางเข้ามาที่ถนนพัทยานาเกลือแล้ว ให้จอดรถที่ซอยนาเกลือ 3 ครับ จะมีลานจอดของศาลเจ้าให้บริการฟรีอยู่ แต่สามารถบริจาคค่าที่จอดได้ตามศรัทธานะครับ ส่วนร้านซ้อต่ายจะอยู่ซอยนาเกลือ 6 ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับ ซึ่งซอยนี้ก็มีที่จอดรถแบบเสียเงินให้บริการกันด้วยนะครับ ร้านซ้อต่ายเปิดตอนบ่าย3:30ครับ แม้ผมจะมาถึงร้านตอนประมาณบ่าย3:30นิดๆ แต่ก็เลยคิวโต๊ะรอบแรกไปซะแล้วครับ ก็เลยต้องถือบัตรคิวรอเรียกในรอบต่อไป เอ้า รอก็รอ นั่งชมวิวรับลมทะเลไปพลางๆ ก็โอเคนะครับ เพื่อนก็รอเยอะแยะแบบนี้ และระหว่างที่รอก็สามารถสั่งอาหารไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ ที่ตั้งของร้านซ้อต่ายนั้น เป็นบ้านของซ้อต่ายเจ้าของร้านเองเลยครับ อยู่ในชุมชนชาวประมงท้องถิ่น ติดทะเลแบบนี้ ซึ่งครอบครัวของซ้อต่ายเองก็มีอาชีพประมงด้วยครับ ระหว่างที่ผมรอคิวอยู่ ก็เลยขออนุญาตซ้อต่ายเข้ามาดูในครัวกันสักหน่อยครับ ซึ่งอาหารแทบทุกเมนูที่ออกจากครัวนี้ เป็นฝีมือการทำของซ้อต่ายเองแบบจานต่อจาน มีแม่ครัวและคนในครอบครัวมาช่วยกัน เป็นลูกไม้ลูกมือ หยิบจับทำอาหารกันอย่างขมักเขม้น ไม่เว้นแม้แต่คุณยายท่านนี้ แข็งแรงจริงๆเลยนะครับ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
70 กว่า
70 77แล้วเหรอครับโอ้โห
และด้วยเหตุนี้เองทำให้อาหารถูกเสิร์ฟถึงโต๊ะแบบต่อเนื่องและรวดเร็วมากๆครับ คือถ้าใครได้โต๊ะเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องรออาหารนานแล้ว
อันนี้เมนูอะไรนะครับเนี่ย
หมึกผัดน้ำดำนะคะหมึกไข่ผัดน้ำดำจ้า
น้ำดำนี่คือน้ำอะไรอะครับ
นอดีหมึกเลยค่ะดีหมึกหอมนะคะหมึกใหญ่จ้า นี่จ้าสะบัดเอ็นหมดแล้วจ้าแม่ครัว
และถ้าใครเคยดูรีวิวมาว่าร้านนี้มีแค่ 4-5 โต๊ะ ตอนนี้ผมขออัปเดตนะครับว่าซ้อต่ายเขาขยายเนื้อที่ร้านให้รองรับลูกค้าได้มากกว่า 10 โต๊ะแล้วครับ โต๊ะใหญ่ๆมากันเป็นครอบครัวเยอะๆแบบนี้ก็รับไหวนะครับ ร้านซ้อต่ายนั้นเขาขึ้นชื่อเรื่องเมนูซีฟู้ดที่อร่อย สดใหม่ บอกเลยว่าแต่ละเมนูคือน่ากินมากๆ โดยเมนูที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็มีหลากหลายอย่างเลยครับ ผมนั่งรอประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งได้ครับ พอได้โต๊ะปุ๊บก็รอไม่ถึง 10 นาที อาหารก็มาเสิร์ฟแบบรัวๆกันแล้ว เมนูแรกที่มาถึงก็คือข้าวผัดปูจานนี้ครับ ถึงหน้าตาจะออกมาดูบ้านๆ แต่รสชาติและคุณภาพบอกเลยว่าไม่บ้านนะจ๊ะ คืออร่อยครบรส ข้าวร่วนกำลังดี กลิ่นนี่หอมมากๆ เนื้อปูก็ให้มาแบบเน้นๆ ไม่อั้น ตักทุกคำได้ปูทุกครั้งครับ เมนูยำสองไข่ อันนี้สายยำไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะยำสองไข่จานนี้อร่อยเด็ดแบบครบทุกด้านเลยจริงๆ ทั้งรสชาติน้ำยำที่เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดลงตัวมากๆ ไข่ปูและไข่ปลาเรียวเซียวสดๆ กลมๆ มีรสชาติเฉพาะที่ผสมกับเครื่องยำต่างๆ ได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับ เมนูต่อมาคือปลาหมึกผัดน้ำดำ เป็นอาหารทะเลพื้นบ้านที่หาทานไม่ได้ง่ายนัก และเป็นหนึ่งในเมนู signature ของทางร้านครับ ถือเป็นเมนูที่แปลกแต่ก็อร่อยนัวมากๆ ซ้อต่ายเขาใช้เวลาในการปรุงผัดคั่วจนออกมาหอมน่ารับประทานสุดๆ เนื้อปลาหมึกเขาชิ้นใหญ่ เด้งเคี้ยวนุ่มหนึบ บอกได้เลยว่าสดมากๆ รสชาติก็หวานมันเค็มนัวลงตัว ทานอร่อยจนแทบจะเลียจานกันไปเลยครับ อีกเมนูหนึ่งที่ผมชอบมากๆเป็นการส่วนตัวก็คือเมนูทอดมันครับ ทอดมันของร้านซ้อต่ายจะเป็นทอดมันปลาที่มีไส้เนื้อปูอยู่ข้างในด้วยนะครับ เนื้อทอดมันนุ่มหอมอร่อยเว่อร์ ยังครับยังไม่พอยังไม่สาแก่ใจ มากินร้านแบบนี้ถ้าไม่ได้แกะกุ้งแล้วมันคันมือครับ กลับไปคงนอนไม่หลับเป็นแน่แท้ ก็เลยต้องขอสั่งเมนูกุ้งย่าง มาทานเป็นเมนูปิดท้ายแบบนี้ แล้วก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ช่วยเติมรสชาติให้กุ้งย่างจานนี้อร่อยขึ้นไปอีกครับ กินจนหมดแบบไม่เกรงใจสังขารกระเพาะตัวเองแล้วครับ มื้อนี้ผมต้องบอกเลยครับว่าเป็นมื้อที่ผมทานแล้วอิ่มอร่อยมีความสุขมากๆครับ คุ้มค่าที่เดินทางมาไกล แล้วก็คุ้มค่าที่รอจริงๆครับ ต่อให้ต้องรอนานกว่านี้ก็ยังคุ้มครับ และผมก็ขอแนะนำให้สั่งเป็นเมนูอาหารปรุงมาทานกันเยอะๆนะครับ จะได้ลิ้มลองรสมือของซ้อต่ายที่ทำสดใหม่แบบจานต่อจานครับ ร้านซ้อต่ายซีฟู้ดเปิดบริการตั้งแต่บ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่ม หยุดทุกวันพุธครับ ไม่รับจองโต๊ะนะจ๊ะ คือถ้าไม่มาต่อคิวแล้วก็อดกินแน่นอนจ้า อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ